ผมอยากให้ทุกคนรู้จัก Coretta Scott King มากกว่าแค่ภรรยาของ Martin Luther King Jr. หลายคนมองว่าเธอเป็นเพียงผู้หญิงที่ยืนเคียงข้างผู้นำ แต่จริงๆ แล้วคอเรตตาคือพลังเงียบที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง เธอเข้มแข็งมากนะ ตอนที่มาร์ตินถูกจับ ผมเคยได้ยินคุณยายเล่าให้ฟัง เธอเดินหน้าต่อ จัดงานประท้วง พูดปลุกใจคน หลังจากการเสียชีวิตของมาร์ติน คอเรตตาไม่ได้จมอยู่กับความเศร้า เธอสานต่อเจตนารมณ์ของสามี ก่อตั้ง The King Center เพื่อเป็นอนุสรณ์และศูนย์กลางการศึกษาด้านสิทธิมนุษยชน เธอต่อสู้เพื่อสันติภาพ ความเท่าเทียม และสิทธิของสตรี เธอเดินทางไปทั่วโลก พบปะผู้นำ และเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ที่ถูกกดขี่ เราต้องไม่ลืมว่าสันติภาพไม่ได้มาง่ายๆ คำพูดของเธอสะท้อนอยู่ในใจผมเสมอ มันต้องอาศัยความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความสามัคคี Coretta Scott King ไม่ใช่แค่ภรรยาของผู้ยิ่งใหญ่ แต่เธอคือผู้ยิ่งใหญ่ด้วยตัวเธอเอง ผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก ด้วยความกล้าหาญ สติปัญญา และความเสียสละของเธอ